อยากกินแกงฟักทองค่ะ เราจะเก็บเอาไว้แกงครั้งหลังนะคะ วันนี้แกงแค่ครึ่งลูกพอ โอเคค่ะ เราก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็มีพริกแกง พริกแกงเราใช้เป็นพริกแกงสำเร็จรูปนะจ๊ะ แล้วก็กะทิ เราใส่พริกหยวกด้วย แล้ววันนี้เราจะใส่ท็อปฟู้ด เออเป็นเต้าหู้ เราจะใส่เต้าหู้แทนเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็นี่นางเอกของเรา เออฟักทอง เราต้องพูดเบาๆนะ เพราะว่าคำว่าฟักที่นี่มันคือคำหยาบคายเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาใส่หม้อกันก่อนเลย เราจะทำแค่ถ้วยเล็กๆ กินสำหรับแบบ ครั้งหนึ่งสองครั้ง เราจะไม่ได้ทำเยอะอะไรนะคะ เริ่มจากการผัดพริกแกงกันก่อนเลยจ้า เปิดไฟอ่อนๆไว้นะ อ้าว เอาหัว เอาหัวไม่เอาหาง อืม ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ค่อยๆผัดให้ทิให้พริกแกงแตกมันนะจ๊ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ให้พริกแกงแตกมันก่อนนะ จะได้อร่อยนะคะ พอเห็นว่าน้ำเริ่มแห้งเราก็ทยอยทยอยใส่หัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็คนมันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ให้มันแตกมันแล้วก็ให้เนื้อพริกแกงฟูขึ้นจ้า ครั้งสุดท้ายนี้ก็ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนให้น้องเข้ากันอีกทีนึง พอน้องเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาไม้ออกก่อนเนาะ เอาไม้ออกก่อน แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ใส่น้องฟักทองลงไปก่อนปรุงอาหารนะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์ เราจะทำแบบนี้ ก็จะใส่ฟักทองลงไปเลย ให้ฟักทองหนึบก่อนแล้วเราก็ค่อยมาปรุงทีหลังนะคะ โอเค ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แล้วก็มาคนเนื้อฟักทองกับน้ำแกงให้เข้ากันค่ะ นิดนึงแล้วเดี๋ยวก็พอนางเดือดนะคะ พอนางเดือดแล้วหลังจากใส่ฟักทอง เราก็จะมาใส่หางกะทิกันค่ะ เอาน้ำให้ท่วมฟักทองไปเลย นี่หางกะทิ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้นางเดือดอีกนิดนึง น้องเดือดสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คน้องฟักทองกันว่าเขาสุกไหม วิธีการเช็คของเราก็คือใช้ส้อมจิ้มลงไป ไหนล่ะ ชึบนี่ น้องเริ่มนิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะยังไม่สุกดี น่าจะแค่เริ่ม เริ่มเฉยๆ โอเค ถ้าน้องเริ่มนิ่มแล้วเราก็จะมาปรุงกันด้วย น้ำตาล แกงของเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะจ๊ะสักสองช้อนชา สองช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาสิบก่อน standard แล้วค่อยมาชิมอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะเพิ่มความเผ็ดมันนิดนึงนะ เพราะว่า พริกแกงเราไม่ค่อยเผ็ด เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นนะคะ สักนิดหนึ่ง โอเค ชิมสิ มาชิมกัน อืม เค็มอีกนิดนึง ใส่เค็มอีกนิดนึง ใส่เค็มอีกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย อันนี้คือน่าจะโอเคแล้ว อุ้ยเผ็ดแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาใส่เต้าหู้กันเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาใส่เต้าหู้กันเลย เต้าหู้ตอนแรกว่าจะแกะสลักเป็นหงส์นะ แต่ว่ากลัวคนไม่กล้ากิน อุ้ยหยิบยาก เดี๋ยวเราใส่เต้าหู้แล้วก็ปิดแก๊สกันเลยจ้า ชึบ พอใส่เต้าหู้แล้วเราก็จะไม่คนแล้ว เพราะว่า กลัวนางเละ กลัวเต้าหู้เละ จะใส่เต้าหู้หมดแพ็คเลยนะ ชึบ ชึบ ใส่เต้าหู้แล้วยังปิดแก๊สไม่ได้สิ เราลืมใส่อะไรไปหรือเปล่า นี่ไง พริกหยวก พริกหยวกโรยหน้า โอเค แล้วเดี๋ยวปล่อยให้น้องเดือดอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าให้เต้าหู้กับพริกหยวกมันนิ่มๆสักหน่อยนึงก่อน โอเคค่ะ พอน้องเดือดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สกันเลยนะคะ ชึบ ปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดแก๊สสักพักนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝาให้นางระอุสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยกินนะ เพราะถ้ากินตอนนี้น่าจะยังไม่อร่อย จริงๆกินพรุ่งนี้จะอร่อยมากค่ะ เยี่ยมยอดสุดยอด แกงหม้อนี้เสร็จแล้วพร้อมกิน <laughs>